รู้ไหมว่ามันคืออะไรอยู่ข้างในคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
จะไปรู้ได้ไงก็มันเป็นของสุ่ม
<laughs> ต่อไปก็เป็นขนมอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bowty Story นะคะ วันนี้เราก็มารีวิวของจิ๋วนะคะ เป็นของจิ๋วสุ่มนะ นี่ก็เป็นหลายอันมากเลย เดี๋ยวเทให้ดูนะคะ
รู้ไหมว่ามันคืออะไรอยู่ข้างในคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
จะไปรู้ได้ไงก็มันเป็นของสุ่ม เทพวด
อุ้ย
อุ้ยเยอะมาก มาดูกัน
ชิ้นที่หนึ่งค่ะ
ซื้อมาจากไหนก่อน ซื้อมาจากไหนก่อน
ซื้อมาจาก Shopee ใช่ไหม
Shopee อีกแล้ว
<laughs> อะไรคือตอนนี้สั่งเดียวค่ะ
โอเคมาดูกัน
เอาชิ้น
มันจะมีกี่ชิ้นคะ อย่านับเลยพูดเลย
อย่านับอย่านับค่ะ เยอะมากค่ะ อย่านับ <laughs> ค่ะมา
เริ่มกันเลยไหม
กัน เริ่มกันเลยค่ะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะ
รีวิวลูกอมสินะ เหมือนลูกอมเลย
ไม่ใช่ลูกอมนะคะ มันเป็นของสุ่มนะคะ เป็นของจิ๋ว
จิ๋ว
ของจิ๋ว อุ้ยอันนี้
อะไรชิ้นแรกคืออะไรคะ
งานดีนะคะ นี่ไง
คืออะไร คืออะไรเอ่ย
นี่เป็นเขาเรียกว่า ขนมเค้กเลยค่ะ
ขนมเค้กจิ๋ว
<laughs> ค่ะ น่าจะขนมเค้กค่ะ
ไม่เห็นเลย มือบังหมดเลยนั่งตรงนั้นแหละค่ะ ไหนดูซิโอเคค่ะ วางเลยชิ้นที่สอง
นี่ชิ้นที่หนึ่งนะคะ แล้วต่อไปก็ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองจับดูแล้วก็ดูใหญ่นะคะ ก็อุ๊ย อันนี้ก็เป็นขนมเค้กส้มนะคะ หรือเค้กอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> อ่ะ ชิ้นที่สอง แล้วชิ้นต่อไป อันไหนแกะแล้วเนี่ย
แกะแล้วก็วางไว้ข้างล่างก็ได้ค่ะ
อ่ะ อันนี้แกะสองอันนี้แกะแล้วเอา <laughs> อ่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นขนมอีกแล้ว เป็นขนมเค้กอีกแล้วใช่
เป็นหัวใจเหมือนกันเลย
หัวใจ
ชูให้เพื่อนดูด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็น
นี่ค่ะ
เป็นขนมเค้กหัวใจ
ใช่ค่ะ เป็นขนมเค้กหัวใจเหมือนสอนเลย
โอเคค่ะ
ก็หัวใจหมดเลยค่ะ <laughs> ชิ้นต่อไป ก็เป็นขนมเค้กอะ
อะไรเอ่ย
อะไรอันนี้มันไม่รู้ว่าคืออะไรอะค่ะเนี่ย
ไหนเพื่อนๆดูซิ เพื่อนๆดูออกไหมคะว่ามันคืออะไร
ว้าว
มันคือ อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ช่างเถอะ
เอา
มันคือของกินแหละ มันคือของกินบางอย่าง
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นบาร์บีคิวใช่ค่ะมันเหมือนไข่อะค่ะ
อะไรบางอย่างเสียบไม้ ต่อไป
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่มันเหมือนไข่
ที่คิดเหมือนมาเลย
แล้ววันนี้ต่อชิ้นต่อไปนะคะ เราจะไม่เลือกนะคะ เราจะปิดตาแล้วหยิบเอานะคะ <laughs> สุ่มหนักเลยอ่ะ แล้วชิ้นนี้นะคะ ก็ดูออกเหมือนเขียวๆด้วย อะไรอ่ะ
อะไรคะ
มัน
แกะเลยคือ
เนี่ยค่ะชานมไข่มุกเหรอ เนี่ยค่ะ คืออะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว
ไหน
เนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะคะทุกคน
มันเหมือนเป็นอาหารคาวนะอันเนี้ย น่ารัก ชิ้นจิ๋วๆ ชิ้นต่อไปเลยค่ะ
ใช่ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นขนมอีกแล้ว เป็นขนมเค้กส้มแหละค่ะ
ไหน
นี่ขนมเค้กส้ม
โอ้โห
งานดีนี้มาก
คือ น่ารักจิ๋วๆ
ใช่น่ารักมากเลย
จริงเหรอเค้กส้มหรอ ออกมาดูข้างในมันมีช็อกโกแลตด้วยนะ
ฮะไหนไม่มี
ดู
จริงด้วย
ชิ้นต่อไปค่ะ
<laughs> มันก็น่าอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
ก็คือเป็นพวกขนมแหละเนาะ
<laughs> ใช่ เป็นขนมแบบพวกขนมเค้ก <laughs> ก็น่าจะเป็นแบบพวกขนมเค้กเหมือนเดิมนะคะ ชิ้นต่อไปอุ้ยอันนี้มันเป็นแบบเหมือนจะเป็นขวดเบียร์เลยค่ะ
อะไร โอ้เล็กๆจิ๋วๆจับแบบนี้ เอออย่างนั้นแหละอ๋อเป็นขวดเบียร์น่ารักเนาะเดี๋ยวมาดูหน่อย อืมสวยอะชิ้นต่อไปเลยไหมคะ
ชิ้นต่อไปเลยค่ะชิ้นต่อไป
อันไหนแกะแล้ววางข้างล่างเลยลูก
อ่ะไม่เก็บ
นั่งให้มันตรงกลางนิดนึงนะ
อ่ะชิ้นต่อไปนะคะ
อืม
ชิ้นต่อไปก็เป็นขวดน้ำขวดน้ำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นขวดน้ำเหมือนของจีนเหมือนเกาหลีก็ไม่รู้ค่ะ
อืม
ขวดน้ำก็ต้องคู่กับขวดน้ำสิ่งต่อไปนะคะ ก็เป็น อันนี้เป็นมาการองค่ะทุกคนมาการอง
ว้าวมากำลังมาเป็นแถวเลย
มากาลองหลายสีเลยสวยมาก ต่อไปค่ะ ต่อไปก็เป็นอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรนี้ <laughs> คืออะไรก็ไม่รู้
ส้มหรือเปล่าส้มที่ปอกเปลือกแล้วใช่ไหมคะเหมือนนะ
ค่ะ น่าจะ ฟักทองหรือเปล่า
อะไรนะคะ
ฟักทองหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ อ่ะชิ้นต่อไปเลยค่ะ
<laughs> อ่ะชิ้นต่อไปเลยค่ะ ไม่รู้ก็ไม่ต้องรู้นะคะ <laughs> ขวดอะไรอีกแล้วเนี่ย ขวดเหล้าค่ะทุกคน
โอ้ย
ขวดเหล้า
แอลกอฮอ
สุราเป็นสิ่งไม่ดีนะคะทุกคน
ล์ <laughs> ต่อไปค่ะแต่แป๊บนึงอ่ะต่อค่ะ
ค่ะ อ่ะชิ้นต่อไปนะคะก็เป็นอะไรก็ยังไม่ได้แกะ <laughs> อ่ะอันนี้ต่อไปนะคะก็เป็นเค้ก อะไรก็ไม่รู้ค่ะ อีกแล้ว <laughs> อ่ะชิ้นต่อไปเลยนะคะอ่ะเอาไปดูก่อน
อืม
ไปนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะแกะใหม่ค่ะแกะไม่ออก เครื่องดื่มนะคะ นี่ค่ะเป็นก็สวยดีนะคะนี่อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะคะก็สวยมากน่ารักงานดีนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มอีกแล้วนะคะทุกคนเครื่องดื่มคือเยอะมากค่ะ
โอ้ยขวดน่ารักขวดจิ๋ว
เครื่องดื่มสวยมาก
ๆอือหือ
โอ้เป็นภาษามี QR code ด้วย
โอ้โหมี QR code ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไหนไหนมาดูสิ
เนี่ยตรงนี้ค่ะ
งานละเอียดขนาดนั้นเลยเชียว
ใช่งานละเอียดเป็น QR code เลย
อ๋อเป็นของช้างเครื่องดื่มช้างเลยนะเนี่ยโอ้ยน่ารักอ่ะไปเลยลูก
อ่ะค่ะไปต่อไป ชิ้นต่อไปค่ะทุกคน ยับมากถุงชิ้นนี้ค่ะ <laughs> ยับมาก อันเครื่องดื่มอีกแล้ว เครื่องดื่มมันเหมือนน้ำมัน
เป็นน้ำเป็นน้ำ ไหนมาดูซิ
นี่ค่ะ
อ๋อ
เหมือนน้ำมันพืชอะค่ะ
โอ้โห เป็นเครื่องดื่มนะคะ
เครื่องดื่มน้ำมันพืชว้า
ไปค่ะต่อไป
ค่ะต่อไปค่ะต่อไปเป็นอะไร มันเยี่ยมๆ โอ้ยอันนี้เป็นน้ำอีกแล้วหลังๆจะเป็นน้ำตลอดเลยค่ะ
น้ำอะไรเนี่ย
เหมือนน้ำส้มค่ะทุกคนน้ำส้ม
อื มน้ำส้มขวดจิ๋วๆน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะน่ารักมาก
เป็นไงของจิ๋วสมใจไหมจ๊ะ
สมใจมากเลยค่ะ
จิ๋วสุด
จิ๋วสุดๆค่ะอ่ะต่อไปก็เป็นขนมเค้กนะคะนี่ขนมเค้กเค้กอะไร <laughs> เค้กอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วค่ะ <laughs> อ่ะชิ้นต่อไปค่ะ อันนี้เป็นน้ำแอปเปิ้ลค่ะทุกคนนี่น้ำแอปเปิ้ลเลย
เป็นกระป๋องแล้วเป็นกล่องแล้วไม่เป็นขวดแล้ว
อ้าวเป็นกอง นี่เป็นน้ำแอปเปิ้ลค่ะ
<laughs> ต่อไปเลย
อู้เป็นคำอังกฤษก็มีด้วย
เหลืออีกกี่ถุงคะอีกกี่ซอง
อีก สองค่ะ อ่ะชิ้นต่อ
สองซองสุดท้ายจะเป็นอะไร
สองซองสุดท้ายนะคะ ต่อไปก็เป็นอะไรเนี่ย
น้ำอีกแล้ว
<laughs> น้ำ นี่ค่ะก็เป็นน้ำเหมือนเดิมนะคะ น้ำ
ถุงสุดท้ายแล้วตื่นเต้นหน่อย
ถุงสุดท้าย จะเป็นอะไรจะเป็นน้ำหรือว่าจะเป็นของกิน
ไก่ทอดไก่ทอดคืออะไรคะ ไก่ทอด
<laughs> อย่าคูค่ะ
ยาคู <laughs> ก็เป็นน้ำอยู่ดี
<laughs> อย่าคู
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเอาของมาเรียงรวมกันนะคะ
คลิปนี้นะคะก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปของจิ๋วนะคะก็บอกมาได้นะคะจะได้ทำอีกแล้วก็สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โบตี้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ